ความจำในสัญญาเนี่ย มันจำไว้หมดอะ การร้อนๆอากาศร้อน ฟ้าร้อง กบเขียดร้องเนี่ย ฝนจะตก เห็นไหม มันมีบันทึกไว้ ใครบันทึก เนี่ยใครเป็นคนบันทึก นะอันนี้เสียงตุ๊กแก เนี่ยใครบันทึก นะ มีเราไปบันทึกไหม นะ เนี่ยเวลาอัดเสียงเนี่ยจะบันทึก เราบันทึก แต่ในสมองเราในใจเราเนี่ยใครบันทึกมันมีห้องอัดกะ นะ มันบันทึกไปหมดเลยยิ่งกว่า ไอ้ตัว ไอ้ เทปบันทึกนี่อีกนะ เทปบันทึกนี้เราไม่กดมันก็ไม่ได้บันทึกอะ แต่ใจเรานี่เนี่ย จะกดไม่กดเปิดตลอดเวลาไม่มีแบตหมด เพราะฉะนั้น ทุกช่วงชีวิตที่เรายังมีชีวิตอยู่ ตราบใดยังมีลมหายใจเข้าหายใจออก ทุกการกระทำถูกบันทึกไว้หมด เป็นข้อมูลเป็นเรคคอร์ดเป็น สิ่งที่ ไม่เคยจางหายไปในใจของเราเลย เป็นกรรมอย่างดี ไม่ต้องเอาพญายมไม่ต้องเอาใน ยมทูตอะไรมาจดหรอกบันทึกหรอก ใจของเราเนี่ยมันบันทึกของมันเอง มันเป็นเครื่องอัด นะเครื่องบันทึกอยู่ในตัว เขาเรียกว่าหน่วยความจำ มนุษย์สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีหน่วยความจำพระพุทธเจ้าเรียกว่าสัญญาขันธ์ ความจำได้หมายรู้ จำสิ่งนี้ได้ แล้วก็หมายรู้ว่ามันคืออะไร หมายรู้อ่ะ มันรู้แล้วว่าทำเครื่องหมายว่าไอ้เนี่ยเสียงตุ๊กแก ไอ้เนี่ยฝนจะตก ฟ้า ไอ้นี่ฟ้าร้องอากาศร้อน กบเขียดร้องฝนตก หมายรู้เนี่ยอาการหมายรู้เนี่ยเขาเรียกว่าสัญญา ฉะนั้น สัญญาจึงเป็นการรับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เข้ามาบันทึกไว้ในจิตใจของเรา สัญญาขันธ์เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญขันธ์หนึ่งเลย เป็นความสำคัญ ในส่วนประกอบของชีวิตมนุษย์ชีวิตสัตว์ สิ่งมีชีวิต ถ้าทุกคนไม่มีสัญญาขันธ์เนี่ยคงสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรล่ะ ภาษาก็คงจะไม่มีใช้ นะเพราะว่า จำอะไรไม่ได้เลย นะเห็นหน้ากันก็จำกันไม่ได้ ทำอะไรก็จำกันไม่ได้มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยชีวิตอ่ะ นั่นความหมาย ความรู้สึกความ สุขความทุกข์อะไรเนี่ยมันก็คือความจำนั่นแหละ มันจำได้ว่ามันสุขมันทุกข์ นะพอมันมีอาการอย่างนี้ขึ้นมาอีกมันก็จำได้แล้วว่าอันนี้คือความสุขอันนี้คือความทุกข์ ความจำจึงเป็นส่วนประกอบ ของทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้แต่รูป อะไรที่มากระทบตาเราเนี่ยมันก็จำได้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ สัญญาเนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างจริงนะ เข้าไปอยู่ในรูป นะเข้าไปอยู่ ในความสุขความทุกข์ นะภาวะต่างๆ เข้าไปอยู่ในความปรุงแต่งจำได้ว่าอันนี้คือโกรธอันนี้คือโลภอันนี้คือหลง จำลักษณะต่างๆได้หมดที่ใจของเราปรุงแต่ง จำได้แม้กระทั่งว่าจิตของเราเนี่ย มีลักษณะที่มันเข้าไปรู้เข้าไปรู้มันก็จำได้ แล้วก็เป็นการยากมากที่จะเห็นสัญญาเกิดสัญญาดับ นะ จึงไม่ค่อยจะดูมันเท่าไหร่เพราะมัน ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ใครดูได้เนี่ยก็ดูนะ สัญญาขันธ์เกิดดับเป็นยังไง มันเกิดขึ้นมา แล้วมันก็ดับลงไป นะต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย คือมันบันทึกทีละอย่างที่มันเห็นการเกิดดับเนี่ยไม่ใช่รอให้มันลืมนะ ไม่ใช่ว่า สัญญา มันไปรอดูสัญญาดับตอนที่ว่า มันจำอะไรไม่ได้อย่างเช่นว่า เมื่อวานตอนเช้ากินข้าวกับอะไรอย่างเงี้ย นึกก็นึกไม่ออก นะ นึกก็นึกไม่ออกโอ้สัญญา ไม่เที่ยง จำได้ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ย <coughs> อันนี้เป็นความคิดนะ นี่เป็นความคิด ยังไม่ใช่เห็นสัญญาดับ อะไรหรอกเป็นความคิด คือมันเห็นว่ามันจำไม่ได้ อ๋อสัญญามันไม่เที่ยง เมื่อวานมันจำได้ แต่วันนี้มันจำไม่ได้ละเห็นความเหมือนกับเราบอกมันนะ แต่มันไม่ได้เห็นต่อหน้าต่อตาว่า มันมีขึ้นมาแล้วมันหายไปได้ยังไง อย่างเงี้ย มันมีขึ้นมาแล้วมันหายไปได้ยังไง ในความจำมาเนี่ย ให้เราก็ไปสังเกตเอา สังเกต เอาที่มันนึกขึ้นได้ นะพอมันไปเรื่องอื่นมันเปลี่ยนเรื่องปุ๊บมันก็หายไปแล้ว นะ มันก็เป็นทีละเรื่องทีละขั้นตอน ทีละขณะ สิ่งนั้นโผล่ขึ้นมาสิ่งนั้นหายไป สิ่งนั้นหายไปสิ่งนั้นโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็คือความจำนั่นแหละ ภาพเก่าๆก็คือความจำนั่นแหละ อะไรที่มันเก่าๆที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยนั่นคือสัญญาทั้งนั้นแหละ ไปดูไอ้ของเก่าๆนั่งอยู่คนเดียว เรื่องเก่าๆโผล่มาเยอะแยะเลยไอ้นั่นแหละสัญญาทั้งนั้นแหละ ไปดูสัญญา เรื่องเก่าๆมันไม่มีเรื่องใหม่หรอกเรื่องเก่าๆทั้งนั้นน่ะ ชีวิตมันถึงบอกว่าชอบ กินของเก่า ยิ่งแก่ๆคนแก่ๆก็ยิ่งกินของเก่า นะคุณคุยเอาแต่เรื่องเก่าๆมาคุยกันน่ะ เวลาคนแก่ กับสังเกตถ้าเราแก่แล้วเราจะคุยแต่เรื่องเก่าๆใช่ไหม กินของเก่าเนี่ยนี่นะ นั่นแหละสัญญา ของใหม่มันไม่ค่อยคิดอะไรมาก คิดถึงแต่อดีต อดีตมันช่าง ทุกข์ทรมานเนาะ เจอกันก็มาเล่ากันฟังโอ้แต่ก่อนนี่ลำบากขนาดนักว่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นั่น สัญญาทั้งนั้นแหละ ดับไปแล้ว เกิดขึ้นมาใหม่อีกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเอาดับไปแล้ว ดูมันให้ทัน นะถ้าเราดูมันไม่ทันน่ะ ถ้าเรื่องเก่ามันเศร้ามันก็จะเศร้าอีก เรื่องเก่ามันร้าย ใจเราก็จะร้าย โกรธขึ้นมาอีก นะ ถ้าเรื่องเก่ามันดี มันก็จะอยากขึ้นมาอีกอยากจะเป็นของเก่าๆน่ะ อยากจะไปมีเมียน้อยสักคน นะอยากจะไป นะเสพ สังวาสบ้างนะอยากจะ ไปมีกิ๊กกับเขาบ้าง นะ นึกถึงเรื่องเก่าๆอ่ะเอาไปละ อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ทัน สัญญาอารมณ์ สัญญาก็เป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งอ่ะ พยายามจะขุดคุยเรื่องเก่าๆบรรยากาศเก่าๆ ขึ้นมาปรุงแต่งใหม่ นะให้ใจของเรานี่ ตกเป็นทาสของมันได้ แล้วเราก็ตามมันแล้วก็เสร็จมัน นะเป็นทุกข์กับมัน นะพอมันไม่ได้อย่างเงี้ย พอมันไม่ได้ดังใจ อยากจะกินอย่างเลยไอ้เนี่ย ที่จริงฟันตัวเองก็ไม่ค่อยดีลิ้นก็จืดก็จางไปหมดแล้วนะ แต่อยาก นะป่วยอยู่อยากกินนั่นอยากกินนี่นะ มีความอยากสัญญาเก่าๆขึ้นมา แล้วก็ให้คนอื่นไปหาด้วยความลำบากอ่ะ พอมากินเนี่ยกินได้สองคำวางแล้ว บลำนะ จางปากจางคอบลำนั่น ใจเนี่ยมันอยากแต่กายพอแต่ลิ้นปุ๊บมันไม่เอาแล้วเบื่อละ แค่นั้นเอง แต่ กว่าที่จะไปหาของมาได้กว่าจะไปนี่มันลำบาก นะ แต่แป๊บเดียวมาสนองตัวเองตัวเองไม่ได้ปุ๊บเบื่อ เบื่อทันทีเลย เป็นทุกข์ทันทีเลย แสวงหาของที่อร่อยมาอีก เพราะอันนี้มันก็ไม่อร่อยละอย่างเงี้ย เราก็จะแก้ไขไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตาม เรื่องเก่าๆนี่แหละ สังเกตดูแหละ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราจะเห็นเรื่องเก่าๆทั้งนั้นเลย มายุมายั่ว มา ปรุงแต่งใจเราอะ เรื่องใหม่ๆเราไม่ค่อยได้ไปกระทบกระเทือนอะไรหรอก นะอยู่ในวัดอยู่ในวาอยู่ในเขตจำกัดอย่างเงี้ย เรื่องใหม่ไม่ค่อยมีอะ เพราะงานประจำวันอะไรมันก็ไม่ได้ไป กระทบกระเทือนไปสัมผัสอะไรใหม่ๆส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเก่าๆ ถ้าการไม่รู้เท่าทัน อารมณ์ สัญญาอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันจึงเป็น อันตราย นะอันตรายที่จะ เสียใจทีหลังนะคือเราจะหลวมตัวไปกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย สติเราไม่พอ สัมปชัญญะเราไม่พอการอยู่กับเนื้อกับตัวเราไม่ดีพอ หลุด มันก็เลยเบื่อง่าย วันวันหนึ่งจะมีความเบื่อ วันวันจะมีความเซ็ง ไม่รู้สาเหตุอะเบื่อเซ็งเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรเบื่อ ทำอะไรมากก็เบื่อ ไม่มีอะไรทำกูก็เบื่อ นะ พอใจของ มนุษย์สุด แสนจะยังถึง นะ มีแล้วก็เบื่อไม่มีก็เบื่อ ฉะนั้น ความเบื่อเนี่ยมันเกี่ยวกับมีกับไม่มีไหมเนี่ย นะทำงานกับไม่ทำงานก็เบื่อเท่ากันเหมือนนะ มีงานทำก็เบื่องาน ไม่มีงานทำก็เบื่อ ภาวะที่มัน ไม่มีอะไรทำเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยจิตใจ นั้นการให้ค่าการเข้าไปเชื่อกัน ถ้ามันมีอารมณ์ปุ๊บ นะตั้งใจดูมันเลย ไม่ต้องไปจ้องหรอกแต่ว่าดูมันไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่สนอง มันจะให้เสนอไปเอาอะไรมา ให้เนี่ยไม่สนอง เบื่อก็เบื่อ ดูซิมันจะได้กี่น้ำ นะใครจะทนได้ ถ้าทนได้ปุ๊บสิ่งเหล่านั้นแป๊บเดียวก็ หายไปจากชีวิตเรา นะไม่มีอะไรเลย เนี่ยเราก็เห็นความ ไม่แน่นอนของมัน เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันเห็นความปรุงแต่งของมัน เห็นความยั่วยุของมัน แล้วเราถ้าเราไม่ ทำตามมัน สิ่งนั้นก็จากไปเองหมดไปเองสิ้นไปเอง เราจึงเกิดปัญญาได้จากสิ่งที่มากระทบ สิ่งที่มาสัมผัส สิ่งที่มันปรุงแต่งข้างใน ไม่ต้องรอกระทบจากข้างนอกหรอกนั่งอยู่เฉยๆนี่ สิ่งข้างในโผล่ขึ้นมาเยอะแยะ บางทีไม่ต้องอาศัยการกระทบทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย อะไรหรอก ใจนั่นแหละ มันฟุ้งของมันเอง มันขุดคุยของมันเอง ไม่มีเหตุปัจจัยข้างนอกเลย แต่ ปัจจัยข้างในสำคัญ เยอะกว่าข้างนอกอีก ไปดูจริงๆแล้วข้างนอกไม่ค่อยกระทบอะไร แต่ใจข้างในนี่กระทบ ตลอดกระทบอารมณ์เก่าเรื่องเก่าๆ เนี่ยเพราะฉะนั้นสัญญาขันธ์จึงเป็นสัญญาที่เป็นขันธ์ที่สำคัญ มันส่วนประกอบของการปรุงแต่งทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุข ทำให้เราอยู่เฉยๆไม่ได้ ทำให้เราต้องดิ้นรนกระสับกระส่าย นะทำให้เรา คิดจะทำโน่นคิดจะทำนี่ นะเพราะไอ้สัญญาขันธ์นี่นะ ถ้าดับสัญญาเสียได้นะ สังขารปรุงแต่งไม่ได้เลย เคล็ดลับบางทีก็อยู่ที่เนี่ย ใคร ไม่ต้องขุดคุยเรื่องเก่าขึ้นมาแล้วเรื่องใหม่มันก็ไม่เกิด นั่นแหละดูมันดีๆใจก็จะว่างอยู่ เพราะมันไม่ขุดคุยเรื่องอดีตขึ้นมาในปัจจุบันอนาคตมันก็จะไม่ค่อยจะคิดอะไรมาก จะอยู่กับปัจจุบันได้ อยู่กับกาย อยู่กับสิ่งที่มันเป็นอยู่กับความรู้สึก ที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าเนี่ย นะ ความคิดอนาคตมันก็ไม่ไปดิ้นรนแสวงหาอะไรอ่ะ นะเพราะว่ามันจะเห็นเลยว่าการที่เราก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเป็นทุกข์เลย ก้าวไปเหยียบทุกข์อย่างเดียวเลย มันก้าวเข้าไปเหยียบขี้อ่ะ นะ มันเลยไม่อยากก้าวไปเลย นะแต่มันก็อยู่กับปัจจุบันอยู่เนี่ยมันจะมีบางครั้งที่มันแวบไป แวบไปเราก็รู้ว่ามันแวบไป นี่แหละคือศิลปะของการ ปฏิบัติธรรมคือการได้อยู่คนเดียว เห็นตัวเอง เห็นอารมณ์ตัวเอง นะ มันดีดมันดิ้นยังไงจนมัน สงบเย็นลงไปได้ยังไง เฝ้าดูอย่างมีศิลปะ มีความอดทน มีความอดทนมีความใส่ใจ ในความเพียรของตัวเอง ในการล่อจิตของตัวเองให้อยู่กับกายให้อยู่กับปัจจุบัน เราก็ใส่ใจที่เห็นความสัมพันธ์ของมัน ว่ามันเกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไรอย่างเงี้ยสิ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีเหตุมาจากอะไร เราจะเห็นเหตุของมัน เมื่อเหตุดับผลก็จะดับไป เมื่อเหตุดับผลก็จะดับ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะดับไปเอง เมื่อมันหมดเหตุมันหมดปัจจัยมันก็ดับ ปราศจากความเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา อันนี้ต่างหากที่ จะทำให้เราเกิดปัญญา ปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ในธรรม เพราะว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา มันประกอบด้วย นี้ องค์รวมแห่งสามอย่างนี้ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ภายใต้ของกฎสามอย่างนี้ นั้นเรา จิตเราไม่จำเป็นต้องไปจิตว่างหรอก แต่ถ้าจะเป็นจิตว่างให้ว่างจากการ ยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าเราเห็นไตรลักษณ์มากกว่า เห็นไตรลักษณ์เห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่เห็นจิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ เห็นจิตที่เกิดดับอยู่เห็น ว่าอาการของกายที่เกิดดับอยู่ ป่วยแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้ เป็นสภาพของความทุกข์บีบคั้น มีความทุกข์เกิดขึ้น เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความจางคาย ในทุกข์ทั้งหลาย เห็นความอยากทั้งหลาย พอ ไม่ทำตามความอยากความอยากก็ดับลงได้ นี่เขาเรียกว่าตั้งอยู่ในอริยสัจสี่ คือทุกข์ให้กำหนดรู้ สมุทัยให้ละนิโรธทำให้แจ้ง เพราะ มรรคเจริญให้มาก เราหนีไม่หนีจาก อริยสัจสี่เลย ให้มันอยู่ในหัวใจของเราให้มันอยู่ใน การปฏิบัติของเรา ให้อยู่ใน วิธีการปฏิบัติของเราคือเจริญสติ ระลึกรู้เข้ามาตรงๆที่ใจของเราที่กายของเรา ให้เป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่ง รู้ตามความเป็นจริงมัน ขณะหนึ่งขณะหนึ่งอะไรปรากฏก็รู้สิ่งนั้นอะไรก็ปรากฏเราก็รู้สิ่งนั้น ทุกอย่างปรากฏหมดไปปรากฏหมดไปปรากฏหมดไป นี่คือการภาวนา กายก็เรียกเอาลมหายใจก็ได้ปรากฏหมดไปปรากฏหมดไป การเคลื่อนไหวก็ได้ ผู้เหยียดเคลื่อนไหวหมดไป เดินก็หมดไปยกมือก็หมดไป หัวใจกระเพื่อมก็หมดไป ท้องพองท้องยุบก็หมดไป เรียกอะไรมาสักอย่างหนึ่งก็ได้มาเป็น ที่ให้ใจมันได้ระลึกรู้ ให้ใจมันได้กลับเข้ามา สัมผัส สิ่งนั้นจะต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา สิ่งนั้น ไม่ได้นิ่งอยู่กับที่แต่สิ่งนั้นเคลื่อนที่ ช็อตต่อช็อต ช็อตต่อช็อตช็อตต่อช็อตเป็นใช้ได้ สติของเราก็จะ เป็นสายเป็นสายน้ำเป็นหยดน้ำ เป็นห่วงโซ่ ทีละหยด ทีละหยด ทีละหยดนะรู้ทีละขณะรู้ทีละหยด หยด หยดถ้ามันต่อเนื่องกันก็จะกลายเป็นโซ่ เป็นเชือกโซ่ ยาวๆเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ นะหรือว่ามีสมาธิ ที่ตั้งมั่น นะมันไม่ขาดง่ายมันตั้งมั่นอยู่ พอมันรู้ติดต่อกันทีละขณะ ทีละขณะ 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 สุดท้ายสมาธิเราก็จะตั้งมั่น ไม่ไหลไปตามอารมณ์ แต่จะกลับเห็นอารมณ์ ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น อารมณ์ก็ผ่านไป ใจเราไม่ทุกข์กับอารมณ์ที่เกิดดับ ใจเราไม่พัวพัน ในอารมณ์ที่เกิดดับ อารมณ์ที่เกิดดับเป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกรู้ หมดไปสิ้นไป ใจก็เป็นผู้รู้ ใจนี้ก็เกิดดับตามอารมณ์นั่นแหละ อารมณ์ใหม่ใจก็รับรู้อีก อารมณ์เก่าดับไปใจ ก็รับรู้ นะ ก็เกิดดับไปตามอารมณ์นั่นแหละ ใจก็ไม่เที่ยง กายนี้ก็ไม่เที่ยงอารมณ์ก็ไม่เที่ยง ไม่มีเราไม่เป็นของของเราไม่มีอะไรเป็นของเราเลย เพราะต่างคนต่างไม่เที่ยงทั้งนั้นเลย เกิดดับบังคับไม่ได้ ไม่พัวพัน ไม่อะไรไม่อาวรณ์ ไม่ทุกข์กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเอง เป็นไปตามกระบวนการธรรมชาติ นั้นเราจะได้มีปัญญา ทำเก่าๆทำซ้ำๆทำเดิมๆวนไปวนมาวนไปวนมาเนี่ยเขาเรียกว่าภาวนา ทำซ้ำๆภาวนาแปลว่าทำซ้ำๆทำของเดิมดูของเดิมดูเรื่องเดิม ร้อยแปดพันเก้าก็ ไม่เหมือนกันแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละขณะ ฉันจะมีของใหม่ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ ทำเรื่องเดิมนะแต่ว่ามีของใหม่ตลอด ไม่ซ้ำกันนะ ดูเหมือนเดิมนะ แต่ว่าสิ่งที่ดูนะมันไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับบังคับไม่ได้สิ่งใหม่เกิดขึ้นสิ่งเก่าดับไปสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาแทน จนใจมันยอมรับจนใจมัน เห็นความ ต่อเนื่องของความไม่เที่ยง จนมันหมดหน้าที่ที่จะดู ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยงอยู่อย่างเงี้ย เลิกยึดถือเลิกยึดมั่น หมดหน้าที่ต้องไปดูมันเพราะรู้อยู่แก่ใจ ว่ามันก็ไม่เที่ยงนั่นแหละ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายมันก็ปล่อย แม้แต่รู้ก็ไม่เที่ยง อาการรู้ก็ไม่เที่ยง จิตที่มันรู้ๆนี่ก็ไม่เที่ยง กายก็ไม่เที่ยง อารมณ์ทั้งหลายถูกรู้ไม่เที่ยง หมดหน้าที่ที่จะรู้ นะก็ปล่อยรู้มันทิ้งไป สุดท้ายก็ว่างจริงๆว่างจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร นี่แหละคือภาวะของการ ได้ ลิ้มชิมรสความดับไม่เหลือ นะไม่มีอะไรที่จะให้รู้เลย นะสุดท้ายแล้ว เหลือแต่เพียงไม่มีอะไรรู้เลย แม้แต่รู้ก็ไม่มี นะ มันจึงไม่มีอะไรต้องรู้ไง สุดท้ายแล้วไม่รู้อะไรเลย มันเป็นที่สุดของมัน รู้จนไม่รู้อ่ะ ทำได้ไหมล่ะ เพราะมันหมดหน้าที่ที่ต้องไปรู้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองเกิดต้องดับเกิดต้องดับเกิดต้องดับ จิตใจมันก็เลยเป็นอิสระ จะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้อิสระ อิสระจริงๆไม่มีอะไรครอบงำมันได้เลย จะเรียกว่านิพพานก็ได้นิพพานไม่มีอยู่ในจิต นิพพานไม่มีอยู่ในนามในรูป ไม่มีอยู่ในจิตแต่เป็นภาวะที่มีอยู่ ไม่มีกว้างไม่มียาวไม่มีหนาไม่มี ดินน้ำไฟลมอยู่ในนั้น เป็นความว่างเป็นความที่มัน ไม่มีอะไรเลย แม้แต่รู้ก็ยังไม่มีเลย แต่นี่นั่นแหละคือที่สุดของความทุกข์มันอยู่ตรงนั้น เพราะมันไม่มีอะไรเลย ที่เขาเรียกว่าความว่างความว่างเนี่ยว่างมันมีหลายว่างนะ เถียงกันมันไม่จบ แต่ถ้าใครที่สัมผัสได้จริงๆมันก็จบ เอาละเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวฝนตกก็หยุดจะเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ในธรรมยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกคนเทอญ